โอเคครับ วันนี้ มาดูเปลี่ยน วิทยุนะครับ Vios Gen หนึ่ง นะครับ อ่านี่ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับอ่า เดิมทีเครื่องนี้ จะเป็น อ่ารุ่นเก่าโซนี่นะครับ แล้วพอทีมเสียไม่ทราบเกิดสาเหตุอะไร นะครับ เช็คไฟแล้วก็ไฟเข้าแต่ ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็เลยซื้อ จาก Lazada สั่งมาถูกๆนะครับ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับวันนี้ มี Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ เล่น เอ็ม พี สาม ได้นะครับ มี เอส ดี card ใส่ได้นะครับในเครื่องนี้ครับ นี่ต่อเสร็จแล้วดูนะครับ เป็นอย่างนี้ นะครับ เนื่องจากว่าผมต่อลำโพงหลังไว้ด้วยนะครับ เสียงก็จะค่อนข้าง ดีนะครับ มาดูตัวเครื่องเลยนะครับตัวเครื่องที่ได้มาใหม่นะครับ อาจจะเบานิดหน่อยแต่ฟังก์ชันครบนะครับ สองร้อยยี่สิบ บาท นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ถูกมากนะครับ อ่า นี่ลองผมจะลองมาไล่ดูนะครับ ปัญหาของการติดตั้งหรือเปลี่ยน ก็จะเรื่องของการไล่สายไฟนะครับ ซึ่งศึกษาอยู่นานพอสมควร ซื้อมานี่เพิ่งส่งมาเมื่อวาน นะครับ พร้อมกับเครื่องก็จะมี instruction หรือว่า คู่มือนะครับ เป็นภาษา จีนและภาษาอังกฤษนะครับ นะครับ แต่คิดว่าคงไม่เกินความสามารถของ นัก ดี ไอ วาย ทั้งหลายนะครับ หากสนใจนะครับ เดี๋ยวลองมาไล่ดูนะครับว่าสาย สีอะไรของเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีอะไรของใหม่นะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับ อ่า เริ่มจาก ตัวเครื่องนี้นะครับ เริ่มจากสาย อากาศก่อนดีกว่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ เพราะมันง่ายนะครับตรงนี้ นะครับ สายอากาศเนี่ยครับ มีปลั๊ก สำหรับเสียบข้างหลังเป็นปลั๊กเสาอากาศนะครับ และมีสายไฟ เลี้ยง สายอากาศ สายไฟเลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ อ่า พอดีผมเปลี่ยนแล้วก็เลย ติดชื่อไว้ด้วยเพราะเผื่ออาจจะต้องเปลี่ยนอีกหรือยังไงนะจะได้ง่ายนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น สายไฟ เลี้ยงเสาอากาศนะครับ เดิมจะเป็นสีดำนะครับ ตัวเครื่องใหม่นี่จะเป็นสีฟ้า นะครับ จากเครื่องใหม่จะเป็นสีฟ้าในคู่มือจะบอกไว้นะครับ สายต่อไปนะครับ อ่านี่ครับ มาดูใกล้ๆตรงนี้ครับสายต่อไป เริ่มตั้งแต่สายเอาอย่างนี้ก่อน เอาไฟตรงนะครับ ไฟตรง ตัวเดิมเลย Vios นะครับจะเป็นสีฟ้าคาดเหลืองนะครับ อของเดิมไฟตรงนะครับ วิทยุใหม่นี้เป็นสีเหลืองนะครับต่อไฟตรงนะครับ นะครับ สายต่อไป สายสีแดง สีแดงอ่า สีแดงก็จะเป็น ตัวสวิตช์กุญแจนะครับตรงนี้เขาเรียก เอ ซี ซี นะครับตัวนี้ สายสีแดงของเครื่องใหม่นะครับของ Vios นี่จะเป็นสี สีเทานะครับ สีเทาล้วนๆนะครับ มาต่อกับสีแดงอันใหม่นะครับ สายต่อไปนะครับ สายกราวนะครับสายกราวก็จะเป็นสี ขาวคาดดำนะขาวคาดดำ สีกราว กราวก็จะ ตัวเครื่องใหม่จะเป็นสีดำนะครับ ให้เราเชื่อมกันกับขาวคาดดำนะครับ โอเคมาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาดูฝั่งที่เป็นลำโพงนะครับ ลำโพงก็มี สี่คู่สายไล่ตั้งแต่ด้านหน้าก่อนนะครับ สี สีขาว นะครับ คู่ขาวคู่ขาวนะครับ ลำโพงหน้าซ้าย นะครับคู่ขาว ขาวคาดดำก็จะเป็นขั้วลบ นะครับ ไปเข้ากับ ของเดิมนี่จะเป็นสี ม่วงกับชมพูนะครับ ขั้วบวกก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ขั้วบวกลำโพง ด้านซ้ายหน้านะครับ ต่อไปนะครับ ลำโพง ขวา ด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น อของใหม่จะเป็นสีเทานะครับ นะครับเทา มีทั้งขาวคาดดำนะครับก็เป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็ อันเดิมนี่ก็จะเป็น สีเขียวกับสีฟ้านะครับ เขียวกับฟ้า นะครับ จะเป็นลำโพงหน้าขวา นะครับ ลำโพงหน้าขวา นะครับ ขั้วบวกก็จะเป็นสีเขียว นะครับ เขียวกับฟ้าสีเขียวขั้วบวกนะครับ อ่านี่ด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนี่นะครับอันนี้ครับ ต้องลองเช็คดูนะครับ ของใครนะครับของเดิมผมไม่เห็นแล้วนะครับเพราะว่าเป็นของที่เปลี่ยนมา ครั้งหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ตัดต่อมาแล้วหนึ่งครั้งโดยช่างก็ต่อลำโพงหลังเพิ่มลำโพงหลังเข้ามานะครับ อ่าจะเป็นสายลำโพงนะครับอย่างที่เคยเห็นสายใสๆอย่างนี้ ลำโพง แต่ก็ไล่ไม่ยากนะครับฟังดูมันออกข้างไหนนะครับ อ่า เขามาเชื่อมกันกับ อของใหม่ของใหม่ สี ม่วงเนี่ยคู่ม่วงนะครับคู่ม่วงก็จะเป็น ด้านหลังขวานะครับ ด้านหลังขวานะครับ ส่วนคู่เขียว คู่เขียวของใหม่ตัวใหม่เนี่ยครับลำโพง ก็จะเป็น ด้านหลังซ้ายนะครับด้านหลังซ้าย นะครับ อ่านะครับ เนี่ยครับทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะครับ น่าสนใจเพราะว่าฟังก์ชันครบนะครับ เมื่อกี้ลองดูแล้วนะเสียง ดีมากครับดีมากไม่แพ้อ่ารุ่นเก่าซึ่งราคาแพงนะครับอ่าแต่เครื่องอาจจะต้อง ดูระยะยาวนิดนึงเพราะเบามากเบาและบอบบางนะครับ แต่ฟังก์ชันดีมากฟังก์ชันครบนะครับเมื่อกี้ลองเปิดบลูทูธแล้ว ใช้ได้นะครับ เสียงดีนะครับ มีพลังนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมต่อลำโพงหลังไว้ด้วย นะครับใช้ลำโพงใหม่ จะเปลี่ยนลำโพงใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ลำโพงนี้ ช่างเขาเปลี่ยนให้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ อ่าเอาละครับฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับการต่อสายไฟ ของ Vios Gen หนึ่ง นะครับ เพราะบางคนอาจจะเข้าไปหาแล้วอาจจะไม่เจออย่างที่ต้องการนะครับลองดูนะครับ อันนี้ ทำด้วย ความระมัดระวังเพราะไม่มีความรู้เท่าไหร่ในเรื่องของการ ติดตั้งนะครับแต่ก็สามารถทำได้นะครับ ฝากไปด้วยนะครับ อขอบคุณมากครับ